This is what a warrior looks like. Warrior, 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 warrior.
ค่ะก็คือว่าตอนนี้เราก็คือเดินมาเจอพี่ม.6บริเวณใต้อาคารแล้วเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์พี่สักนิดนึงนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิวค่ะ
ชื่อพี่วิวนะคะอยากจะถามว่าพี่วิวเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างกับโรงเรียนของเราคะตอนนี้
ก็มีทั้งรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกไม่ดีค่ะ รู้สึกดีก็คือแบบว่าประทับใจกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆส่วนรู้สึกไม่ดีคือแบบง่ายๆเลยค่ะเรื่องคุณครู
<laughs> แล้วก็ถ้าสมมติว่าสิ่งที่อยากจะถ้าสมมติว่าพี่ย้อนเวลากลับไม่ได้อยากจะแก้ไขอะไรไหมกับที่อยู่โรงเรียนนี้อะ
ม.4 ม.4ได้เกรดน้อยมากเพราะว่าแต่ว่าม.4มันจำเป็นมากเลยนะเรื่อง อยากกลับไปแก้ไขเรื่อง
คืออยากจะแบบว่าย้อนไปเพื่อแก้ไขเกรดให้มันดีขึ้นนะเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็อยากถ้าฝากถึงคนหนึ่งได้ในโรงเรียนนี้อยากจะฝากถึงใครบ้างคะว่าอะไรคะ
ฝากถึงเพื่อนรัก
ฝากถึงเพื่อนรัก
ใช่ว่ารักมาก
ว่ารักมากๆก็คือเชื่อแล้วคือว่ารักมากเพราะว่าอยู่กับเพื่อนๆเลยทั้งสี่สาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ขอสามคำค่ะกับชีวิตของพี่ม.6 ค่ะ
สู้ชีวิต ก็สู้ชีวิตไม่ต่างกันนะคะหรือว่าเราสู้เหมือนกันนั่นแหละก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะพี่วิวนะคะคนแรกนะคะก็มีพี่ม.6อยู่ข้างในเดี๋ยวเดินเข้ามาสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวสั้นๆเนาะก็คือว่าอยากจะถามว่าชื่ออะไรบ้างคะแนะนำตัวสักนิดนึงให้กับกล้อง
ได้ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวสวรักษ์ขุนอินนะคะชื่อเล่นชื่อว่าพี่หนูนาเป็นนักเรียนชั้นม.6/7
ค่ะ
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 สิ่งที่อยากบอกและความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนี้ค่ะ
อ๋อพี่ก็อยู่โรงเรียนนี้มา6 ปีนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างความสามารถอะไรก็ได้มาจากโรงเรียนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะก็อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคณะครูหรือว่าอาจารย์ค่ะหรือว่า ท่านผู้บริหารนะคะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสพี่ในการได้ทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ
อืม
น่าประทับใจมากเลยค่ะ ไปค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากทำอะไรคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะพี่ก็อยากกลับไปแก้ไขในเรื่องของการเรียนค่ะเพราะว่าเกรดเฉลี่ยพี่ค่อนข้างที่จะ drop ลงมาจากที่พี่ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างเยอะค่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากจะให้ฝากถึงใครก็ได้สักคนหนึ่งในโรงเรียนค่ะ
อยากฝากถึงครูแก๊ปค่ะก็ ขอบคุณครูแก๊ปทุกอย่างเลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนทุกอย่างที่คอยให้หนู เหมือนกับกิจกรรมทุกอย่างที่ครูแก๊ปคอย support ค่ะ อยากขอบคุณครูมากๆค่ะ ที่หนูมาได้ขนาดนี้เป็นหนูได้ขนาดนี้ก็เพราะครูนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
อ่ะสักสามคำดีกว่าชีวิตม.6 เป็นยังไงบ้าง
โอ้ถ้าสามคำตอนนี้นะคะ สู้สอบติดค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ที่รักนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผมครับนายพนัสศรีแสงครับพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6ครับหรือที่น้องๆหลายคนอาจจะรู้จักในชื่อเล่นก็คือพี่พีนั่นเองนะครับวันนี้ก็ที่น้องๆให้คำถามมาที่สัมภาษณ์พี่พีก็คือ ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนก็รู้สึกว่า เราได้รับโอกาสหลายๆอย่างนะครับได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำได้เป็นพิธีกรนะครับได้เป็นนักร้องลูกทุ่งได้เป็นผู้นำในหลายๆอย่างมัน ที่ตรงนั้นมันคือโอกาสแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่คุณครูหลายๆท่านเนี่ยเขามองเห็นถึงศักยภาพแล้วก็ให้โอกาสกับเรานะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยจะทำอะไร พี่เองนะพี่ไม่อยากจะย้อนเวลาด้วยซ้ำนะเพราะพี่ถือว่า ช่วงเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่มันดีที่สุดสำหรับพี่แล้วนะครับรู้สึกภูมิใจในหลายๆอย่างที่พี่ได้ทำแล้วก็ดีใจกับผลตอบรับที่มันเกิดขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่อยากที่จะย้อนเวลากลับไปเพื่อที่จะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นเพราะ ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพี่ถือว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับ น้องๆทั้งโรงเรียนก็แล้วกัน อาจจะบอกว่าพี่แก่แล้วก็ได้นะครับเพราะม.6 แล้วก็ขอฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยว่า ตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกท้อรู้สึกว่า ไม่อยากเรียนไม่อยากทำไมงานเยอะการบ้านเยอะอย่างเงี้ยครับสำหรับประสบการณ์คนแก่นะครับก็บอกว่าพี่เคยเป็นนะครับเคยเหนื่อยเคยท้อเคยอยากที่จะแบบว่า ไม่อยากทำส่งอะทำส่งไปแล้วคะแนนกูจะไปไว้ไหน สู้นะครับตรงนี้พี่จะบอกว่าเหนื่อยได้นะครับเราก็หายเหนื่อยได้เหมือนกันเพราะนั้นอย่าเอาความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเป็นแรงท้อนะครับเอาตรงนั้นครับเป็นแรงผลักดันดีกว่าเหนื่อยนอนแล้วก็หายนะครับ ก็ขอฝากน้องๆสู้ๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอ3คำถามสุดท้ายว่าขอ3คำก็ มีครั้งเดียวแล้วกันนะครับมีครั้งเดียว พี่ว่าชีวิตม.6 เนี่ยหรือว่าชีวิตม.ปลายนะครับมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะผ่าน ตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 ได้นะครับประสบการณ์ที่สอนเรานี่มันเยอะมากๆนะครับแล้วก็พี่ว่าสิ่งต่างๆที่เราผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เรียนเนี่ยเราคงไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับในหลายอย่างที่พี่บอกว่าพี่ได้เป็น มีประสบการณ์ได้ทำพิธีกรนะครับเป็นนักร้องแล้วก็เป็นผู้ทำในหลายอย่างเนี่ยมันมีครั้งเดียวจริงนะครับก็คือชีวิตม.ปลายตรงนี้พี่ก็เลยอยากขอบคุณประสบการณ์อยากขอบคุณชีวิตช่วงม.ปลายตรงนี้ครับแล้วก็อยากขอบคุณคุณครูแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดีที่สุดทั้งโรงเรียนด้วยครับที่ รักพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวนิตยาหนูเข้มนะคะคำถามแรกค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะ พี่ก็อยู่มา 6 ปีแล้วค่ะ เป็นโรงเรียนที่ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับพี่เลยค่ะ มีทั้งความรู้ประสบการณ์และก็เพื่อน ๆ ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะ พี่ก็มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ที่ได้อยู่โรงเรียนแห่งนี้ก็มีทั้งสุขทั้งเศร้า และก็กฎระเบียบบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็อาจจะไม่ถูกใจน้องๆ หรือเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่หนูก็เชื่อว่ากฎระเบียบทุกอย่างมันก็มีข้อบังคับนะคะ แบบฝึกระเบียบวินัยให้กับตัวเองด้วยค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะทำอะไร อยากจะดื่มนมเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีคนทักเยอะมากค่ะว่าทำไมตัวเล็กจังทำไมตัวเตี้ย ก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะดื่มนมเยอะๆค่ะ จะฝากถึงคนในโรงเรียน1คนค่ะ คนคนนั้นก็คือน้องสถาปนาสุขไกรชัยค่ะ ก็อยากจะฝากบอกน้องอาคนสวยของเรานะคะว่าเลิกแกล้งพี่ได้แล้วค่ะ โดนแกล้งโดนนางแกล้งตั้งแต่ม.2 ค่ะ ตอนนี้ม.6 ก็ยังโดนแกล้งอยู่ค่ะ ก็อยากให้นางเลิกแกล้งได้แล้วนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ขอ3คำให้กับชีวิตม.6 สู้ชีวิตมากค่ะ สู้ชีวิตจนแบบ